นี่นะครับ ตรงนี้มันเป็นใส่ดำนะครับ วิธีแก้ก็คือ ใส่ไปเลย สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่สวนกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมน้อย มื้อนี้จะพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยนะครับ กล้วยหอมสามเดือนกว่านะครับ ประมาณวันที่แปดที่เก้านะครับ จะสี่เดือนแล้วนะครับ กำลังงามเลย ลมพัดเข้ามานะครับ ใบสอยเบิด ลมตีลมแห้งครับ ฝนตกเมื่อสองสามมื้อที่แล้ว ไปครับ ใส่ปุ๋ยกันเลยนะครับ อันนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยโดนแล้วนะครับ มีพี่น้องเพิ่นว่า คือใส่ปุ๋ยหลายแท้บ่เป็นตากินแท้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนี่ยผมว่าทุกมื้อนี่อิหยังก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าจะเป็นหอมบ่ว่าจะเป็นผักชีผักบุ้งนะครับบ่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมัน ว่ากล้วยน้ำว้าอิหยังก็แล้วแต่นะครับล้วนแล้วแต่ใส่ปุ๋ยทั้งนั้นเด้อครับเด้อ ปุ๋ยเพิ่นก็เฮ็ดมาให้ใส่เนาะ จักสิว่าจั่งใด ก็ใส่ไปนะครับ แต่ว่าใกล้ๆสิขายนะครับ สิงดใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักนี่สิงดเลยนะครับ เพราะว่ามันมันสิมีสารตกค้างนะครับ สิปล่อยไปเดือนหนึ่งนะครับ ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ผมจะอ่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเด้อพัก โอเคครับ ใส่ปุ๋ยกันได้เลย แล้วก็สิพาไปเบิ่งนะครับ วิธีการแก้กล้วยใส่ดำนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ ต้นเก่าถ้ามันเป็นใส่ดำแล้ว มันสิแก้ได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนเนาะครับเนาะกะเอาก็ได้ครับสิใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่นะครับ ใส่เป็นถ้วยก็ได้เพราะว่ากล้วยใหญ่แล้วนะครับ ถ้ากล้วยเพิ่งเริ่มแตกยอดใหม่ๆนี่อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยหลายนะครับ กะเอาประมาณสองกำมือนะครับ ต้นละสองกำมือ ต้นนี้ อันนี้ที่แรกต้นนี้ต้นน้อยๆหนึ่งเลยนะครับนี่ ผมใส่ปุ๋ยแล้วก็มักน้ำเข้าไปก็เลยใหญ่ทันหมู่นะครับ ใส่ไปเลย อันนี้ผมบ่ได้ใส่หลายมื้อแล้วบ่แม่นสิบห้า สิบหกมื้อแล้วบ่นี่ ใส่ได้ตลอดเลยนะครับปุ๋ย ใส่ได้เรื่อยๆนะครับ มีพี่น้องเพิ่นถามเขามาว่าเอ่อ ใส่ปุ๋ยขี้งัวเป็นหยังใบคือไหม้นะครับ บ่เกี่ยวกันนะครับเด้อ นอกจากสิว่ากล้วยขาดน้ำนะครับแล้วก็พื้นที่นั่น หมอกลงแห้งนะครับแล้วก็ยามกลางเว็นแดดมันร้อนนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ใบไหม้นะครับ หรือบ่ซั้นก็เป็น น้ำแมงบ่งลงนะครับเด้อแมงบ่งลงก็เฮ็ดให้ใบไหม้ได้นะครับ โอเคครับใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไป เบิ่งวิธีการแก้กล้วยใส่ดำนะครับ กล้วยใส่ดำนี่มันเกิดจากเชื้อรากินนะครับ เชื้อรากินไส้มันนะครับเพราะว่าตอนปลูกนี่ ถ้าบ่ใส่น้ำยากันเชื้อรานะครับเสี่ยงมากเลยนะครับกล้วยใส่ดำจะหลาย อันนี้ผมขนาดผมแช่น้ำยากันเชื้อรา คืนหนึ่งเนาะ ยังเป็นอยู่สามสี่ต้นนะครับแต่ว่าผมแก่เบิดแล้ว ต้นนี้มันเป็นใส่ข้างในมันดำนะครับบ่แม่นต้นนี้หรอกมันมีต้นต้นหลักของมันต้นแม่ของมัน นะครับเราต้องตัดต้นแม่มันออกนี่เห็นบ่ อันนี้คือต้นแม่มันเลยครับนี่ อยู่ข้างในนี่ นี่นะครับตรงนี้มันเป็นไส้ดำนะครับวิธีแก้ก็คือปาดถิ่มเลยนะครับปาดต้นแม่ถิ่มเลยนะครับแล้วก็ เรามาเลือกเอาเบิ่งนะครับ ระหว่างที่เราปาดนั่น เราต้องรดน้ำตลอดเลยครับเด้แล้วก็เขาสิแตก ต้นไม้ออกมานี่แตกหน่อไม้ออกมานะครับแล้วก็เราเลือกเอาว่าต้นไหนมันต้นใหญ่นะครับ เลือกไว้ต้นหนึ่ง ต้นซุมนี้ก็ปาดถิ่มได้เลยนะครับนี่ ปาดถิ่มไปเบิดเลย จากนั้นก็เฟื่องคลุมไว้ เฟื่องคลุมใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ บ่โดนนะครับเดี๋ยวก็ใหญ่ทันหมู่นะครับถ้ากล้วยสองเดือนสามเดือนนะครับถ้าเป็นไส้ดำเฮ็ดได้เด้อครับเด้อมันมันจะใหญ่ทันหมู่อยู่นะครับ ถ้าจะให้ต้นเก่า มันหายไส้ดำนี่แก้บ่ได้เด้อครับเด้อต้องปาดต้นนั่นถิ่มอย่างเดียวปาดต้นแม่ถิ่ม นะครับ เฮาก็รดน้ำทุกมื้อเลยครับเด้อบ่แม่นว่าปาดแล้วปาดต้นแม่ถิ่มแล้วบ่รดน้ำนี่ คือจั่งใดมันก็ตายนะครับหน่อใหม่มันก็บ่เกิดนะครับต้องรดน้ำซุมื้อนะครับ โอเคครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งบัดนี้ครับกล้วยแตกปีต้นหนึ่งผมบ่ทันได้ตัดใบไปเบิ่งนำกันครับ ใช่ละต้นที่แตกปีนะครับ นี่นะครับเด้อสังเกตมั้งครับ ปีน้อยๆหนึ่งครับนี่ มันน้อยเพราะหยังนะครับ เพราะว่าใบมันยังหลายอยู่เด้อครับเด้อ เพราะว่าพวกแร่ธาตุน้ำอิหยังต่างๆ มันจะมาเลี้ยงใบหลายกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ตัดออกนะครับ ให้มันเหลือเจ็ดนะครับถ้าเบิ่งนะครับ หลังจากที่ตัดออกแล้ว จากปีกล้วยที่มันน้อยๆนะครับ มันจะแบบแบบแบบอย่างใหญ่ผิดหูผิดตาเลยนะครับ ตัดออกได้เลย อันนี้มีมีจักใบสิบสอง สิบสองหรือสิบสี่นะครับ ตัดออกให้เหลือเจ็ด ตัดออกไปได้เลย เหลือจักใบหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเอาออกอีกสองใบ โอเคครับ ประมาณนี้เอาพี่ใบหนึ่ง ตัดออกเลยครับเด้อนี่ เหลือเจ็ดใบนะครับนั่น เริ่มแตกปี ไล่กันเรื่อยๆแล้วนะครับ หลังจากที่แตกปีแล้วนอก็เริ่มเซาตัดเด้อครับเด้อถ้าเห็นปีแล้วก็เซาตัดได้เลยปล่อยเขาใหญ่เพื่อสิเอานอเด้อครับเด้อ เห็นบ่ผมปล่อยแล้วเด้อ เบื้องต้นนี่บักใหญ่เลยนะครับ ถ้าแบบว่าต้นไหนถ้ามันใหญ่หลายก็ ค้ำ ไม้เดียวบ่อยู่ก็ให้สองเลยนะครับค้ำแบบกากบาทนี่เห็นบ่ผมค้ำสองอันนี้มันต้นใหญ่นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ